เสือกินอิ่มแล้วเหรอ 1 2 3 4 5ตัวใหญ่5ตัวแล้ว ต้องนับ ถ้าไม่งัดเดี๋ยวลืม <coughs> ตัวไหนได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งต้องถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวจะเสียเวลา ไม่งั้นจำไม่ได้ ถ้าไม่ถ่ายรูปเป็นภาพเป็นภาพไปว่าตัวไหนได้กินมั่ง มันก็จะจำไม่ได้ กินข้าวทีก็ต้องจดต้องจำต้องถ่ายรูปไว้นะ ว่าตัวไหนได้กินบ้างไหม ขี้เกียจมาให้มันกินซ้ำอีก นะ พวกนี้ยังไม่ได้กินนะฮะ ยังเหลืออยู่ จำได้ละพอถ่ายรูปไว้หมดแต่ละตัวแต่ละตัว ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงกว่าแล้ว หิ้วก็รอกินอยู่ด้านนู่นน่ะใต้ต้นลุ้นไม้ด้านนอก จะเข้ามาไม่ได้กลัวโดนกัดใช่ไหม เดี๋ยวข้าไปให้พร้อมกับนู่นอีก 2-3 ตัวบ้านตรงข้ามกัน เดี๋ยวเอาให้พวกนี้กินให้เรียบร้อยหมดทุกตัวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แย่งกันไม่ได้นะเก็บเลยนะ ไปไป พอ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  กินก็กินกันแล้ว มาทะเลาะกันอีก เก็บไป ต้องคอยเก็บฮะตัวไหนทะเลาะกันก็ต้องหยุดให้กิน ไปเก็บเนาะ ตัวน้อยกินแล้วเอาเก็บ เดี๋ยวก็มาแย่งกันอีก อ้าวเก็บนะพอนะพอแล้วนะ พอละขอให้กินอย่างดีละกินพอเพียงละ คอยเก็บจะได้สบาย นี่ของหมาน้อยวะ ต่อมาก็หมาที่ยังเหลืออยู่ฮะ ในบ้านเนี่ย เสร็จจากในบ้านเสร็จก็ไปให้ ข้างนอกนะอีก4 ตัว ช่วงนี้ก็รอข้าวให้หมาตัวอื่นต่อนะ ต้องตั้งมาต้องตั้งไว้ข้างบนนะ เดี๋ยวกลัวมันจะ นี่ กลัวมันจะกินอีก พอดีเราเตรียมนะฮะ เตรียมไว้ให้หมาต่อนะ ต้องคอยแบ่งไว้ อย่างน้อยก็ 4-5 โครงไก่นะฮะประมาณ5ตัวนะโครงไก่ ประมาณ5ตัวนะฮะ เท่ากับ2กิโล 2กิโลเศษนะ ต่อมื้อ หมากิน2มื้อเท่าคนเลยฮะ กินช่วงตั้งแต่ 11 โมงขึ้นไป หรือบ่าย 2แล้วก็ไปอีก3 ทุ่ม 4 ทุ่มฮะเข้าเท่ากับ2เวลา ให้เราก็กิน2เวลา นะ ช่วงเช้าก็คอฟฟี่เม็ดผลไม้อะไรก็ว่าไปสำหรับคนฮะ สำหรับหมาเนี่ยบางบ้านเขาให้มื้อเดียว เรานี่ก็นะก็ให้ไป2มื้อเลย นะ สรุปแล้วช่วงกลางวันและกลางคืนนะฮะ แล้วหมามันก็จะได้นอนพักผ่อนอะไรของมันไป มันดีฮะหมาที่นี่ไม่ได้ออกไปอยู่ข้างนอกถนนไปไล่คนเหมือนหมาบ้านอื่นนะ มันจะอยู่ภายในบ้านนะฮะแล้วก็ไม่เคยกัดคนนะใครมาเข้ามาก็ไม่กัด เพียงแต่มันเห่าเฉยๆแต่มันจะรำคาญหน่อย นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเอาข้าวให้หมาตัวต่อไปต่อฮะตอนนี้ก็3 โมงกว่าละ